กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันอยู่ไหน
นี่ปะไปดูดิ
อันนี้คืออะไร คืออะไรอ่ะ เล่นได้ปะ
ใช่พวกนี้ปะ
ไม่ใช่ ขึ้นมาขึ้นมา
กระทืบมันแน่ ไปดิ
ครับ พี่เชียดสวัสดีครับ
ไปหามันแถวแลนด์หรือว่าอะไรก็ได้ไป
มีเรื่องเหรอใช่ครับเมื่อกี้ มีด่ากันนิดหน่อย ด่ากันนิดหน่อย มาถึงก็ใส่เลยเฮียเลสเฮียเลสตึงไป แก๊งไม่แน่ใจครับแต่ว่าใส่ชุดธรรมดาใส่ชุดประชาชนอ่ะ นั่นไงนั่นไง
นั่นดิเอาเลยไปดิไปดิ
สนามบินล่างอ่ะ
สนามบินล่าง
เอาจริงเอาจัง มาถึงก็เดือดเลย มาถึงก็เดือด
โหลเพนมีสองเด้อ
เป็นมีสองเหรอ
อี
ไปเอาก่อนไหมล่ะไปเอา
เออ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ก่อนไหม
มันอยู่ไหนนะ
ไปเอาก่อนไหม
ไปเอามันก่อนไปเอาเดี๋ยวแม่เพนเดี๋ยวกูให้มานี่มา
โอเค เป๊ะ มานี่อะไรก็อยู่ด้วยกัน
ไอ มาไปแล้ว
สวยสวยสวย
ใส่ดีๆนะเล่นดีๆนะมันอยู่ตรงไหนวะ
นี่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยมันไปไหนไม่รู้
โอ้ยเฮียแม่งเก่งแต่ปากนี่หว่าไอ้เฮีย
หายไปแล้ว
ลั่นดีลั่นดีเฮียอยากด่า
ไปไหนวะไอ้เหี้ย
มาผิดที่วันนี้
ให้พาไปเอานี่เอาขอเซ็ตของให้เต็มตัวก่อนเปล่า
ตรงนี้แหละ
เผื่อจะได้เล่นเผื่อไม่พอ
ไปไหนดีพี่เลส
เพิ่งมา
ใส่ชุดก่อนไปใส่ชุดดิเปลี่ยนชุดก่อนดิ
เอ้ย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 ชุดแดงดูดิใช่ปะ
เพิ่งมามีเรื่องเหรอ
นิ่งไปดิ
ใช่ครับเมื่อกี้มีด่า
ไปไหนนะ
ใส่รถมันไป
กัน
ไปสูตรเหรอ
ด่ากัน
เฮ้ย
ใส่รถมันรถ
นิดนึง
ผมชุด
มันรถมัน
เฮ้ยดิ
รถมันไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนตามไปตามไปไอ้ทันปะเนี่ยรถอย่างกึ่มเลย
ด่ากันนิดนึงเมื่อกี้ครับ
เฮ้ยทำไมรถมันแรงจังวะ
มันบูท
มันซ่อมไง
รถเราจะพังไง มีอาวุธใช่ครับมันมีอาวุธเริ่มต้นอยู่ครับ อาวุธแจกไม้คิดร้อย แต่ผมกลัวตายมากเลยเนี่ยแต่วัดเขาหาแพ้
ยืนแลนนู้นเหรอวะแลนนั่นอ่ะม่วงอ่ะไม่ใช่
เสียงปกติใช่ไหมครับเสียงไมค์เสียงเกมโอเคเปิดปกติ
อืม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 
มันตีได้เหรอตรงนี้มันตีได้เหรอ
โหลยกาก
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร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 เฮ้ยอะไรรั่วอะไรเฮ้ยถีบอะไรเฮ้ยถีบใคร เฮ้ยรั่วรั่วอะไรเนี่ย เฮ้ยรั่วเฮ้ยมาแป๊บเดียวหมดแล้วเฮ้ย
โอ้ยมันตีอะไรกูตายเนี่ย หาเรื่องอีก สรรหาเนาะ แทนที่จะฟาร์มขึ้นบอยดีสึกดันไปด่ากันนี้ เฮ้ยพี่ยูชุบว่ะ เฮ้ยลั่นดิลั่นดิ สวยดิ
เอามานี้เอามานี้
เอามาดิ
ไอ้เหี้ยนี่มึน
ไอ้สัตว์มึง
ห้าว
ไอ้สัตว์เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกา
โอ้เหี้ยกากเอ้ย
เหี้ยอะไรสัตว์
แล้วจัด
ไหนมึงขึ้นแก๊งไหนวะ
ไหนมึงเอาแก๊งมาตีดิ
เอาแก๊งมาตีดิไอ้เหี้ย
แก๊งมึงชื่อแก๊งอะไรวะ
สดดีว่ะไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรวะ
พวกกูตายเหี้ยเอ้ย คลิป แม่งไม่ชินสคริปต์ บวกดีบวกดีสวยดิ มาถึงก็ลั่นเลยเว้ยไม่กลัวใครเว้ยของจริง
ไอ้สัตว์
ไอ้รั่วจัดกู
ไอ้สัตว์
ฮะอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์มึง
เอาไม่ล่ะแก๊ง
อะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรอะไรมึงไหวไหมเนี่ยฮะ ควายกูบอกว่ากูมีแก๊งไงมึงบอกแก๊งมโนไม่ใช่เหรอฮะ ไอ้สัตว์
ขึ้นแก๊งมาเลยพวกกูเนี่ยมา
ทำห้าวไอ้ควายฮะ
พูดดิเหี้ยเหี้ย
ทำห้าว
อะไร
เดี๋ยวกูขึ้น
ไหนตัวไหน
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ไอ้สัตว์
ชื่ออะไรแก๊งชื่ออะไรแก๊งชื่ออะไร อะไรนะ
ไหวไหมไอ้ควายไอ้เหี้ยอย่างเสี่ยวเลย ไอ้เหี้ยแก๊งอย่างเสี่ยวเลยควาย
เอาไม้ตีดีกว่า
ไอ้แก่ไอ้สัตว์ไปปะไอ้ควาย อะไรมึงหัวเราะขำเหี้ยอะไรเสียงอย่างแก่เลยโง่ ไอ้เหี้ยเสียงอย่างแก่เลย
ตายอ่ะดิ ตีไป
อ้าวกูตายกูโดนไม้อะไรตายเนี่ย โอ้กูกากจัดเลย <laughs> ผมกากจัดเลยว่ะ หวย
ตึงใช่ไหมมึง ไอ้ควยไม่เห็นตึงมือเลย เหี้ย
ไอ้สัตว์มันมีปัญญาแค่นี้เหรอวะพวกมึงนี่
อย่างกากเลยควาย
ขึ้นรถมาก่อน
เดี๋ยวเฮียเลสโทษนะพี่เลส
เป็นไร ไอ้ฝีมืออย่างกากไอ้เหี้ย ลิ้นตึงคุยอะไรไม่รู้จักไอ้โง่
คุย
ชื่ออะไรนะ
เร็วคุยเร็วเฮียเอ้ย
มันชื่ออะไรนะ
เหี้ยมันกูไม่รู้มันไม่
พาไปขายของก่อนพาไปขายของก่อนไม่มีตังค์
ทำไม่ได้เว้ยถ้าไม่พูดอ่ะ
ข้างหลัง
เออมันติด
มันติดไปแล้วอ่ะ
ไม่พาไปขายของหน่อยพาไปขาย
ไปขายของก่อนนิกข้างหลัง
ของข้างหลัง
มันปรับกูก็ต้องยอมอ่ะไอ้เหี้ยกูมันพูดไปแล้วอ่ะ
ไม่แล้วจะเปลี่ยนชุดอะไรเนี่ย
เปลี่ยนชุด
ชุดแกงเลย
ผมไม่ได้ผมเปลี่ยนไม่ได้นะ
มันติดปากไปแล้วไอ้เหี้ยเราไม่เคยเล่นที่ไหนไม่ด่ากูไงถูกปะล่ะ
เหมือนวัดอ่ะ วัดก็ด่าไม่ได้
ผมเปลี่ยนไม่ได้นะพี่ชุดแก๊งอ่ะ
เออ
ผมก็พี่เคนป่ะเปลี่ยนไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ห้ามบัฟคุยนะ
ซ่อมรถก่อนเดี๋ยว ไม่มีใครบัฟแบบมีพี่อยู่คนเดียวเนี่ย
เออ
โอเคน้องมีพี่กับไอยูอ่ะไม่ไปโดนปากกูก็ต้องยอมอ่ะกูยอมอ่ะกูไม่เอาละ
ชินสกายไง
มันรู้หรือเปล่า
สกายมันด่าได้
มันก็รู้มันเคยเล่นมาก่อน
เฮ้ย
สกายมันด่าได้ไง
ขายเอาเงินก่อนดิไอ้เหี้ย กูก็ไม่รู้มันด่าไม่ได้ พลาดไปช่างมันเถอะ ไอ้เชี่ย
เฮ้ยมีตังค์พอซื้อวอลแล้ว
อันนี้สีเขียวไม่ต้องขายใช่ไหม
ทำไมสีเขียวไม่ขายอ่ะ
ไว้ตี
ด่าไอ้นี่ครับด่าควยอ่ะ
ของตีเหรอ
สกายด่าได้ที่นี่มันด่าไม่ได้ครับ
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยหาใหม่ไงต้องซื้อวอลก่อนไง
เดี๋ยวจะหลุดเอาเตือนกันไว้ก่อน
ไม่งั้นไม่มีเงิน
จะซื้อวอลก่อนไหมอ่ะ
ใช่ไม่งั้นไม่มีเงินนะถ้ามึงไม่ขายอ่ะสีแดงมาทำไม่ได้อ่ะ เลดคอยอ่ะทำไม่ได้
ก่อเหลือ8ตัว
ไม่วันนี้ก็หาได้แล้ววอชิว
ไม่ผมซื้อแต่เรื่องจะซื้อกันเลยไหม
ๆคืออะไรก็ได้
โอเค
เออซื้อเลยมากูซื้อเลยเดี๋ยวกูไปซื้อเลย จบไปยัง
เดี๋ยวจะโดนไปเออไปด่าควยเขาเนี่ย
เหรียญมันหาได้เรื่อยๆว่ะขายไปเถอะ
โทษดีว่าน้องไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าแบบคุยไม่ลืม
ไม่เป็นไรพี่มันชินสกาย
ลืมตัว
ไม่รู้เฉย
อะสกายมันด่าได้ไงเฮ้ยซ่อมรถก่อนไหม
ไอ้คุยไม่ เฮ้ยรีเจนบ็อกนี่คืออะไรวะเราเล่นได้ปะ
<laughs> เล่นได้ดิพี่ที่เราเคยเล่นไงที่เราได้อะไปเล่นดิไปไปเล่นดิไป
คือ เออไปดิไปดิ
ก่อเหลือ8ตัวนะ
ไอ้เชี่ยทำไม่ได้ปะ
หันหน้าเข้าหันหน้าเข้าหันหน้าเข้า
ไม่แดงไม่เป็นไร
ด้าซ่อมเด็กเฮีย
เออถ้าซ่อมแม่งอะไรก็ไม่รู้
คือ
เนี่ยไปข้างหลังซื้อห่วงก็ได้ ร้านค้าอยู่ข้างหลังไป
ขอโทษนะครับแอดมินถ้าแอดมินดูอยู่นะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริง มันเผลอปากไปแล้วเนาะ พังไม่ได้ด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยมันทำ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่บัฟละมึง
ถ้าเราจะเล่นอันนี้เรามีสองคนที่เล่นไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่ถ้าเรา
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ